สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAWIKA ค่ะ Hello beautiful people. Welcome back to my channel. It's your girl PAWIKA. As you can see, no, as you can hear from my voice, I am sick right now. ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ผักป่วยอยู่ค่ะ But it's going to be okay. I went to see the doctor and he gave me a lot of medicines. ผักไปหาหมอมาแล้วค่ะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะ เป็นไข้หวัดธรรมดา ได้ยามาเพียบเลยค่ะ So today, as you guys requested that you want me to taking care of your head, like a head massage, head spa, styling your hair by braiding, and clip your hair. ใช่ค่ะ ก็จากที่มีคน request มานะคะว่าอยากจะให้ผักทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการนวดหัว สปา เสียงคลิป แล้ววันนี้ค่ะ ผักก็จะมาดูแลสุขภาพของหนังศีรษะให้กับคุณค่ะ I have my nails ready, my earrings, and of course, you. <laughs> วันนี้พร้อมแล้วค่ะ นี่อุตส่าห์แบบเตรียมเล็บมาเลยนะ เพื่อที่จะได้มีเสียงที่ถูกใจทุกคนมากขึ้น I hope you enjoy. I hope you like this. And I hope this session relaxes you. ผักหวังว่าทุกคนจะชอบเซสชันนี้นะคะ แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็เพลิดเพลินไปกับมันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ผักจะเริ่มจากการเช็คหนังศีรษะของคุณนะคะ รวมทั้งเส้นผม เพื่อที่จะดูว่าทรีทเมนต์อะไรที่จะเหมาะกับคุณมากที่สุดค่ะ First of all, I'm going to examine your head, your scalp, and your hair to see which treatments fit you the most, okay? Can I touch your hair? ขอดูผมหน่อยนะคะ ดูโดยคร่าวๆแล้วนะ ผมก็ค่อนข้างสุขภาพดีเลยนะคะ หนังศีรษะก็สุขภาพดีเหมือนกัน แล้วก็ความยาวก็พอๆกันกับที่พักยาวอยู่นี่เลยเนาะ โอเค งั้นผักจะเริ่มจากการลองแบบวอร์มหนังศีรษะดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น I'm going to start with massaging your scalp to help blood circulation, okay? สบายดีไหมคะ ฟินเลยเนาะ <laughs> You like it? ค่ะ ก็จากที่ผักเช็คดูนะ ผมแล้วก็หนังศีรษะของคุณเนี่ยค่อนข้างสุขภาพดีเลยค่ะ Well, as I checked, your hair and your scalp are very healthy. So I'm going to use this serum. I think it's from Japan.
ผักก็จะใช้เซรั่มสำหรับเส้นผมนะคะ เป็นแบบธรรมชาตินะ Okay, then apply to your scalp and massage it. ผักก็จะทาไปที่หนังศีรษะนะคะ แล้วก็เริ่มนวดให้คุณเลยค่ะ Okay, we need a little bit more with the serum because you have a lot of hair. ก็ต้องใช้น้ำมันเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าผมเยอะ โอเค บีบเพิ่มมาอีก2ปั๊ม หอมมากเลยค่ะ ลองดมดู โอเค ทีนี้ผักก็จะเริ่มเอาออยล์นะคะ ทาไปที่เส้นผมนะ ขอโทษด้วยนะคะที่หมาเห่าเสียงดัง Excuse for my dog. She doesn't like my neighbor. คือหมาแบบไม่ชอบเพื่อนบ้านค่ะ แต่เพื่อนบ้านชอบออกมาข้างนอก ซึ่งไม่ใช่ความผิดอะไรของเขา โอเค หลังจากนี้ผักจะเริ่มใช้เล็บนะคะ เกา หัวให้คุณแบบนี้นะ ฟินเลยไหม You like it? โอเค อันขั้นตอนถัดไปค่ะผักก็จะใช้นี้นะ เป็นหวี หวีอันเนี้ยเป็นหวีที่ช่วยถนอมหนังศีรษะค่ะ ก็คือจะไม่เจ็บเลย แล้วก็จะรู้สึกสบาย สามารถใช้นวดวนๆๆๆแบบนี้ได้เลย I'm going to use this small comb. I don't know what's it called, but it helps to like scrub your scalp like this, okay? ผักก็จะแบบเกาแบบวนๆแบบนี้นะคะ รู้ไหมว่าผักมีความสุขมากเลยนะ ที่ได้แบบดูแลคุณแบบใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ เพราะผักคิดว่าการที่เราแบบดูแลตัวเองดีแล้วอะเรายังแบบแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้อีกอะเป็นความรู้สึกที่ดีสุดๆไปเลย แล้วก็หวังว่าคุณจะชอบด้วยนะคะ Because I love taking care of you and you are the special person to me. I just want you to know that I'm very happy to taking care of you. And I hope you're happy too. Okay. Then we'll come to the highlight of this session, which is styling your hair. ทีนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงไฮไลท์ของ session นี้แล้วค่ะ นั่นก็คือการทำผมให้คุณจะแต่งทรงผมเนาะ ซึ่งวันนี้ตามที่เราตกลงกันก็คือผักจะมาถักเปียให้นะ เริ่มต้นนะคะ ผักอาจจะต้องแบ่งผมออกเป็น section ก่อน แล้วก็ใช้คลิปนะคะ ติด โอเค First I'm going to section your hair and then we're gonna braid your hair. So I have to clip your hair first. Ready? พร้อมนะคะ โอเค ติดกิ๊บเยอะมาก <laughs> น่าจะประมาณ 50 ตัว <laughs> โอเค And then next we're gonna braid your hair. แล้วก็จะมาถักเปียกันนะคะ แล้วก็จะเอาผมตรงบริเวณนี้นะ Over here. ฝั่งนี้ด้วยนะ You know what? I can do this all day. ทำได้ทั้งวันเลยอะเพลินมาก เหลือตรงนี้อีกนิดนึง Bit over here. Over here. Almost done. เกือบเสร็จแล้วค่ะ Last one. โอเค เรียบร้อย โอเค พอเราถักเปียเสร็จปุ๊บผักก็จะเอากิ๊บที่ติดเอาไว้ตอนแรกออกนะคะ Taking all the clips out. เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอเค ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ผักก็จะใช้สิ่งนี้ค่ะ พอดีตอนที่ผักนวดหัว ผักแอบเห็นว่าคุณเริ่มจะมีผมขาวนะ ตรงบริเวณกลางหัว แล้วก็อันนี้มันคือปากกาที่ช่วยปิดหงอกค่ะ <laughs> I accidentally saw some white hair around here. So here's the magic pen that gonna dye your hair instantly. I'm gonna use this pen to color around here of your scalp, okay? ก็จะใช้อันนี้นะคะ ระบายไปตรงบริเวณที่มีผมขาวนะ We don't need a lot. ไม่ต้องระบายเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าผักรู้ว่าเดี๋ยวหลังจากเสร็จ session เนี่ยคุณอาจจะต้องมีภาระมีธุระต้องไปทำนะอะไรต่อเนาะจะได้ดูแบบ perfect เลย <laughs> แล้ววันหลังค่อยกลับมาทำสีผม เรียบร้อยค่ะ Think we're finished. How are you feeling? รู้สึกยังไงบ้างคะ ชอบเลยใช่ไหม ดีใจนะคะที่ได้ยินอย่างนั้น I'm glad to hear that. So we're done for our session today. Thank you for letting me taking care of you, and I hope you come back next time, okay? ขอบคุณนะคะที่ให้ผักดูแลหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของคุณวันนี้ แล้วเราเจอกันใหม่ใน session หน้านะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กับช่องผักด้วยนะคะ If you like this kind of style of video, please press like and subscribe to my channel so I have a lot of videos coming up for you. ผักมีวิดีโอดีๆ อีกเยอะเลยค่ะที่จะมาดูแลคุณเพิ่มเติมในรูปแบบของ ASMR นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วก็มีความสุขนอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย